อะไรนะ
ขึ้นสีแดง
อ่ะ นี่ครับอาการรั่ว มาจากข้างล่าง น่าจะรั่วอยู่ใต้แท้ง อาการก็ ปั๊มจะทำงานบ่อย เพราะว่าตัวปั๊ม ทำงานจะเก็บแรงดันของน้ำไว้ในถัง แล้วก็ มันจะ release ออกตามรอยรั่ว เนี่ยหยุดสักพักหนึ่ง แสดงว่าแผลไม่ใหญ่ ถ้าแผลใหญ่อะ แรงดันจะออกแล้วปั๊มจะทำงานตลอด อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับ เห็นไหม สังเกต จะมีสนิม จากรู ตรงนี้ แผลน่าจะอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็เลยทำให้รั่วออกมา น่าจะเป็นจุดเดียว เพราะจุดอื่นไม่มี เพราะตะเข็บ พวกนี้ไม่น่าใช่
เป็นสนิมเหมือนกัน
เป็นสนิมเหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวทำความสะอาดแผลก่อนแล้วเราเชื่อมกัน แค่นี้ก่อน แล้วก็เก็บสี ป้องกันสนิมขึ้นอีก ถือว่าเป็นการปิดงานนะครับน้ำไม่ไหลละไม่รั่วละ ปั๊มเงียบละ สำหรับ จ็อบนี้ปิดครับ